ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง SwimmingPool Together นะครับ แล้วก็ทางเพจ SwimmingPool Together ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชม การต่อท่อ inlet นะครับ ที่ถือว่า สวยงามนะครับ สวยงาม แล้วก็จะมีตัวอย่างที่ ไม่ถูกต้องด้วยนะครับแต่ก็ ยังจะใช้ไปอยู่นะครับวันนี้นะครับเรามาดูท่อ ท่อ inlet ที่ถูกต้องนะครับ ที่สวยงามต่อแบบ perfect เลยนะครับ อ่ะเรามาดูชุดนี้นะครับ ชุดนี้ มี inlet ทั้งหมด หกนะครับหกหัวนะครับ การต่อท่อนะครับ ออกจาก main ตรงนี้ main นะครับ main ดึงขึ้นไปนะครับ แยกเป็นสองทางนะครับ สองทางเสร็จปุ๊บอ่าสามหัวนี้นะครับหนึ่งสองสามนู่นนะครับ อ่าเราจะต่อมาเข้าเข้ากลางตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับอ่าแยกแล้วก็เข้ากลางตรงนู้นนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อจะให้สามหัวนี้นะครับ อ่าน้ำ ก็จะ ออกมาในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับอ่าไม่มีหัวใดหัวหนึ่งที่จะ ออกเบาออกค่อยนะครับ อ่าดูนะครับ อ่าสามนี่หกนะครับ ก็นี่ครับคือการต่อท่อที่ ถูกต้องสวยงามนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับอ่า ที่ ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับ น้ำนะครับอ่าดูแล้ววันนี้เทด้วยนะครับ อ่าเทครับ เรามาดูนะครับ นี่นะครับอ่า ตรงกลางด้วยนะครับเนี่ยครับโอเค เรามาดูว่าไม่ถูกยังไงนะครับ มันต่างจากไอ้เมื่อกี้ยังไงนะครับ อ่ะ ยังไง เสียงดังนิดนึงนะครับอ่ารถปั๊มนะครับอ่าวันนี้อ่ามาดูนะครับ นี่นะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกนะครับหกหัวนะครับดูสิครับ มาจ่ายออกตรงนี้ครับอ่าตรงนี้เมนนะครับ ดึงเข้าไปครับไปกลาง ก็กลางครับกลางของหกหัวนี้นะครับ ดูนะครับ เราคิดว่าหนึ่งสอง สามนะครับ ตรงนี้นะครับ จะออกเท่ากันไหมครับอ่าดูนะครับ <laughs> อืม อ่าดูนะครับนี่อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้อง อ่า โอเคครับเนี่ยครับคือต่อไม่ถูก แล้วน้ำมันจะออกไม่เท่ากันนะครับไอ้สองหัวเนี่ยครับจะแรงครับอันนี้ก็จะเบามาเรื่อยครับ อ่าเบามาเรื่อยครับ แล้วถามว่าเทเทไปแล้วอย่างนี้ทำไงครับ อ่า ทำไงครับ พอดีผมมาไม่ทันนะครับอ่ามาไม่ทัน <laughs> อ่าพอดีมันผูกเหล็กชั้นสองมาแล้วก็ไม่อยากแก้แก้ไขนะครับวิธีวิธีการแก้ไขก็คือเวลาเราใส่ใส่หัว inlet นะครับ หัว inlet สามหัวเนี้ยครับ มันจะออกไม่เท่ากันใช่ไหมครับ ออกไม่เท่ากันแล้วเราก็ไป อ่ามันจะมีตัว ตัวจบนะ ตัว fitting นะครับ อาจจะมีตรงนั้นอาจจะมีตัวปรับอยู่ครับ ปรับความความเบาความแรงของน้ำที่ออกมานะครับ เออเราก็มาปรับให้ตัวหัวเนี้ย อ่าหัวเนี้ย ออกแรงนิดนึง อันนี้ก็เบา ก็ เบาเบาลงนิดนึง อ่า ตัวนี้ก็ให้มัน อ่า เบาลงไปอีกครับ จะได้แบบตรงนี้ น้ำจะได้มาถึงหัวนี้นะครับ หัวนี้ อ่า เนี่ยครับ แต่ก็ต้องใช้ อ่า ใช้ประสบการณ์แล้วก็ความสามารถนิดนึงครับ ในการปรับจูนนะครับ อ่า โอเคครับ วันนี้มีเรื่องมาฝากเท่านี้นะครับ ต่อให้ถูกนะครับสระหน้า โอเค อ่า ไปแล้วครับ วันนี้ ขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ